อก ผีหลอก ผีหลอก เฮ้ย ผู้นี้ย่านเลย ไป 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 เฮ้ย มาหลอก มาหลอก มาหลอกเร็ว เอา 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 หลอกไหม หลอกไหม ผีหลอก ผีหลอก
เด็กเวรไม่หมด
เอาไป เอาไป ปุ้น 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 เอาหลอก หลอกเบิ่ง หลอกเบิ่ง ยังไงไปนั่งเตะน้อง หืม
ไป ไป เอาไปพุ่น เอาไปพุ่น เอาไปพุ่น
เอา
ย่านอยู่ละ โอ้ พอ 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 พอเล่น พอเล่น มา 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 มากิน มากิน โน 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 มันเหม็น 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 ไปเป็นผีหลอก หลอก
เออ
อย่า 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 ไปกระเป๋าอยู่ไหนย่าเลยวะ พี่ออก คุณพี่ออกมา พี่ออกมา
เฮ้ย เว้ย ว้าย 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 นี่ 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 นี่
ไม่เอา ไม่เอา
ยกขา โอ้ย
เอามา เอามา โอ้ย หลังมือน้ำ โอ้ย หลังมือน้ำ
หาเลี้ยงเขา เขาขวดปาก ขวดปากเอา เอา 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 มันป้อนเขากับหยังมื้อนี้
มาแล้ว